ทำท่าหล่อๆ ปากเลอะ ปากเลอะจริงๆ
ก็เช็ดให้หน่อยสิ
เสร็จแล้ว
ตั้งใจเช็ดหน่อยสิเออ จะบอกว่าปากก็เลอะเหมือนกัน จริงไหมอ่ะดูขอเห็นไหมเห็นไหมขออนุญาตเช็ดนะครับผม นี่
$3,000. You gotta pay me that.
ไม่บ้าไม่มีตังค์หรอกนะ มีไม่มีตังค์หรอกนะอยากเป็นหนี้ อยากโดนทวงหนี้ทุกวัน
Okay. I give you a choice นะ
อ่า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 
Pay me $10,000 or
อ่ะ or หอมแก้ม
your heart.
นึกว่าหอมแก้มอ๋อ your heart เหรอ your heart เหรอ
อะไร
ชอบซอ
โอ้โห
เฮ้
โอ้
ฮะไม่รู้ครับผม
เขาพูดภาษาเกาหลีเก่งนะคนเนี้ย
อืม
อย่างสวัสดี
เอาอีกแล้วเหรอ <laughs> เอาอีกแล้ว อ่ะเอามาชาเกีย사랑해 ชาเกีย ชาเกีย사랑해 ได้ไหม
รู้สึกผมยาวไปถึงกรุงเทพแล้วนะ
คืออะไร ชาเกีย ชาเกียแปลว่าอะไรครับ
ที่รัก
宝贝我爱你นี่อะไรโอ้อ่า
เป็นโนหนึ่งของคุณลี
เอ้ยเป่าเป่า
อ่ะ
เมเม baby
เป่าเป้า
เป่าเป่า
ไดสกิ
เป่าเป่า
<laughs>
ตีตี ตีตีเกอเกอ
老婆
โว้ 大好き大好き愛してる
ห้ามใครจับชัยกมล
ห้ามใครจับชัยกมล
ห้ามใคร
จีบอ่านยังไงเป็นจับเนี่ย สระอีก็เหมือนก็สระอีนั่นแหละหรือเปล่านะ
อ้าว งั้นก็จับได้ใช่ไหม
แป๊บนึงนะครับ
จับได้ปะ
ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมโนอึลถึงอ่าน ผิดขอโทษนะครับผมขอโทษนะครับหยิบ ห้ามใครจีบ โนอึลอ่านเป็นจับ
ก็มันอ่านว่าห้ามใครจับ
เป็นโนหนึ่งของคุณลี
ยังไง ห้ามใคร
ว้า ว แหม นี่มาภาคเหนือกันทุกคน
ห้ามใคร
เที่ยวภาคเหนือกันหรือยังครับผมเที่ยวเจียงใหม่กันยัง บอกได้เที่ยวเลยกะ
ยังเลยเหรอ
ยังเลยเหรอ ระวังตก ไป warm up มาแล้ว
หูว่ามาอะไร
เป็นยังไงบ้าง อ๋อดีอ๋อ
เมื่อวาน
ออกกำลังกายอ๋อ warm up warm up อ๋อมาฮู้จักจริงๆนะ
ยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยอ่ะ
ที่เดียวที่อยากไปคือในใจของ อึนลีเหรอเราคาดหวังเหรอ วันนี้เรา ผมว่าผมไม่มาวันนี้
ก็มานะก็ยืนอยู่นี่
ไม่มานะ ไม่มา มีใครอยากคุยกับผมไหมครับสวัสดีครับเดินเข้ามาได้นะฮะ ทุกคนถ้ายังไม่มีอะไรวันนี้นะครับนี่ครบรอบ
อ๋อ
28 ปีช้อปปิ้งได้นะครับผม นี
อ่่า
นาที มีนาทีทองด้วยนะหลังจากจบ 28 บาทเหรอ
28 บาท
28 บาท
ไปเลย
ตอนนี้
อยากได้อะไรไปหยิบเลย ไม่ตกไม่ตกไม่ตกฉันเห็นอยู่ฉันเห็นอยู่ไม่ตกไม่ตก ไม่ตกโอ้ยขอโทษครับ
ขาคืออยู่อย่างนี้แล้วเมื่อกี้
ใช่ใช่แต่ว่าเห็นอยู่เห็นอยู่ไม่ตกอย่าเข้าไปใกล้ๆไงไม่ได้หรอก อ่ะงั้นเดี๋ยวลงไปละ
ตก โอ้โหตกไปนี่คือ
เมื่อกี้นึกว่า
แย่เลย
เมื่อกี้นึกว่ากงยู จังหวะพุ่งเข้ามา
กงยูอันนั้นกงยูอันนี้กงอะไร
กงชา หลอกหลอกหลอก
อากง
ไม่สิเพราะกงยูของพี
อ๋อ
่
นี่เปลี่ยนจากพ่อกงยูของพี่เป็นพ่อกงยูของน้องได้ไหม
ได้เพราะกงยูของน้อง
เออ น้องอะไรน้องผู้กันนะเปล่า
ฮะ น้องดินสอสีด้วย
โอ้โถดินสอสี่24สี
ถึงดินสอสีมันจะมี24สีอะ
ทำไมคาดหวังแล้วนะเอารอทุกคนจับหู จับตาฟังเอ๊ะจับตาฟังจับหูอ่ะเล่นยังไง
ถึงดินสอสีมันจะมี24สี
แต่
แต่หัวใจที่มีเนี่ย
ใคร
ดวงเดียวเท่านั้นนะ
โอ้ โห อย่าไปยอม
ไหนสู้มาสิ
มา คิดไม่ออก ให้สู้ตลอดเวลาก็ จริงเราก็สู้อยู่แหละ ยอมให้ ยอมให้เธอคนเดียวนั่นแหละ
เธอก็คือ
ก็คือ กินข้าวยังจ๊ะ
<laughs> มันเปลี่ยนเรื่องไวจังอะ ไม่ใช่หนา
ไม่ใช่นา
ฉันอยู่ตรงนี้เธออยู่ตรงไหน
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือฉันน่ะอยู่ตรงนี้กับเธอไง เออแล้วเธอจะเล่นมุกเธอจะเล่นอย่างเงี้ยฉันเหรอ
ขอโทษนะ ขอโทษนะเดบิวต์เป็นตลกคาเฟ่ปะเนี่ยสองคนเนี่ย
อ่ะเวลาเดินออกจากบ้านเนี้ยอ่ะไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาอ่ะไม่เอาเราไม่ตลกหรอก ฮะ
เราไม่ค่อยขายตลกกันเท่าไหร่
เราไม่ขายตลกแต่เราขายอะไร ขายหล่อ เล่นกับระบบซะแล้ว วันนี้ขอขายความ
อะไรสิ
วันนี้ขอขายความ น่ารักแล้วกัน
ไหนน่ารักที่สุดในโลก น่ารักที่สุดในโลกทำให้ดูหน่อย
น่ารักยังไง
ไหนทำหน้า ไหนทำหน้าเจี๊ยบเจี๊ยบสิ
เจี๊ยบเจี๊ยบ เบื่อเห็นทุกวันแล้วยังไม่เบื่ออีกเหรอ โอ้ยกว่าเห็นเขาเห็นหน้าเจี๊ยบผมทุกวันเลยนะ ฮะ
ขิงเก่งจังวะ
เฮ้ย ไม่ธรรมดาโอ้โอ้
โอ้ไม่ธรรมดาเนี่ยบอกแล้วมาขายน่ารักวันนี้ไม่มาขายขำ
ไม่ธรรมดา โอ้โหแรงมาก
ใคร โอ้เกิดไม่ทันเอ้ยผมก็ไม่เกิดไม่ทันเหมือนกัน ไม่เกิดไม่ทัน จริง แต่เชื่อว่าเกิดไม่ทัน เกิดก่อนเป็นพี่
เกิดหลังเป็นแฟนพี่ได้ป่ะ
ไว้ บัดเดียวโอ้ ย เกิดทีหลังเป็นแฟนพี่ได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้หนา
ไม่ได้ไม่ได้จ้ โอ้ วันนี้มาแอลเนี่ยกันเนอะเจียงใหม่เจียงใหม่อากาศหนาวปะครับ
ทำไม ไม่ได้
หนาว ร้อน
ร้อน
ครับ
ร้อนไหม
ร้อน
ร้อน
ร้อน ร้อนต้องทำยังไง
เราต้อง
โอ้
ได้ไหม
ได้
ไม่ได้หรอกเขิน
โอ้ย
ชุดมันโป๊อะ
โอ้ยโป๊จริงเหรอ ใช่ไหม ไม่เห็นโป๊เลยเนาะ
ฮะ
เออ ไอเนี่ยผมเห็นคนเต้นอะไรอันเนี้ยโป๊อีกเนี่ย
แอะ
โอ้ อย่าไปยอมเหรอ ผมขอเดี๋ยว ผมขอเข้าแบบ ชุบ อ๋อตรง เดี๋ยวเรา
ถ้าเต้นคนเดียวเหงาเดี๋ยวช่วยเนี่ยจังหวะแบบ
อ๋อ เบรกไว้ก่อน
ไม่ ไม่ ไม่ได้ปิดปากจะล้วงไปบีบคอ
จมูกบานหมดแล้ว ไม่จริงนะครับ ไม่ใช่ ขายหล่ออ๋อขายหล่อ ขายหล่อขายหล่อ โอ้โห
ปาดเจลที่หัวแป๊บนึง
เจลที่ ไปไม่เป็นเลย ทัชดาวขอทัชดาวคู่หน่อยอ่ะ ไป ลุยลืมมาแล้ว
ยังไงนะ
มา
เต้นเหรอ
เจ้าของเพลงร้องให้ฟังหน่อย
ได้เจอกับ เธอฉันรู้สึก
สอน
ถ้าเต้นเหรอ
ป่าเต้นเต้นด้วยกัน
อ๋อแล้วเวอร์ไหนนะ
มา
เวอร์ไหนนะ
เวอร์มือเวอร์มือเวอร์มือ
เออเวอร์อุ้ย แก
เวอร์มือ
ฉันจะสารภาพ หลังจากเต้นคลิปนั้นเสร็จอะฉันก็ลืม <laughs> หลอกหลอกหลอก ได้เจอกับเธอ
ชัดดาว มองขึ้นไปบนฟ้าฉันรู้เธอนั่งนับดาว
อย่างนับ
ฉันที่ไม่ต้องสงสัย เรื่องของเรา
ขอโทษได้ไหม
มันซาไป มันโดนเส้นซาแล้วมาเอาใหม่มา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 
งั้นทุกคนร้องแล้วกัน
โอ้ มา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 
ได้เจอ
กับเธอฉันรู้สึกเหมือนชัดดาว มองขึ้นไปบนฟ้าฉันโชว์เธอนั่งนับดาว ชอบที่ไม่ต้องสงสัย เรื่องของเรา No you got me No you love me
เลิฟลี โอ้ยเขินเลย
คุณเจ้าของท่าจริงไหมเนี่ย คุณเจ้าของท่าจริงไหมเนี่ยคุณสอนผมเต้นอีกสักรอบได้ไหมฮะ บอสสอนโนอึลเหรอเมื่อกี้ผมก็ <laughs> มาเดี๋ยวพี่จะสอนเองน้องมา
ได้มา
เจอกับเธอฉันรู้สึกเหมือนทัชดาว
มองขึ้นไปบนฟ้าฉันชวนเธอ นับดาว ชอบที่ไม่ต้องสงสัย เรื่องของเรา Know you got me Oh I love you.
แชร์
ฮะจริงๆแล้ว ฮะ คุณว่าเหรอ
ไม่ไม่ได้เต้นเวอร์นี้ไงปกติเราเต้นอีกเวอร์ อยากดูเหรอ
อ่า
ไม่เต้นให้ดูง่ายๆหรอกนะ
เต้น โอ้ยแล้วทำไมชอบเดินไปข้างหน้าจังเลย
ไม่จะรอเต้นเขา
ถ้ามันตกขึ้นมานี่จะเป็นยังไงจะดูแลไม่ได้แล้วนะเนี่ย
โอ้ จะดูแลกันไม่ได้เลยเหรอ
ตกไปก็
แค่นี้มันจะดูแลกันไม่ได้เลยหรือไง
ไม่ดูแลตัวเองก็ดูแลให้ไม่ได้หรอกนะ
ไหนบอกอะไรไหนบอกว่ายองวอนฮีสลางเง
อะไรนะครับ วอนยองฮี วอนยองฮีเอ้ยยองวอนฮี ยองวอนฮีซาราเฮโอ
เนี่ยเห็นไหมเออ
อาจารย์
อะไรนะพยักหน้าอย่างนี้คืออะไรหรอ
อาจารย์ อ๋อเขาบอกว่า ดู อันไหนอันนี้หรืออันนี้
ทุกคนเคยดูเทเลทับบี้ไหมครับ
อ๋อโอเคครับผม ก็วันนี้ก็คงหมด
เทเลทับบี้
เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันนะครับผมนี่กรรมการเป่าแล้วเมื่อกี้ก็หมดเวลาแล้วเดี๋ยวมาครับผมเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันดีกว่าวันนี้ก็คงต้อง
อะไรนะครับ Happy Birthday นะครับตัวเล็ก
ถึงเวลาที่จะต้อง
Say hi bye bye hello
say hi ถึงเวลาที่ต้องไม่ใช่ say hi
ไปช้อปปิ้งแล้ว
ไปช้อปปิ้งแล้ว เพราะว่าถ้าคุณเดินออกไปวันนี้28 บาทเท่านั้น28 บาท
Only 28 baht.
Yes only 28 บาท
โอเคโอเคทุกคนครับเดี๋ยวถ่ายรูปกันนะครับ
Sure.
นะจ๊ะ
ผมจะค่อยๆจริงแล้วนะ
ถ่ายรูปนะจ๊ะ
มาถ่ายรูปกันครับทุกคน
พี่ชาลี